สวัสดีค่ะ ต่อไปโจทย์ข้อ 16 นะคะ โจทย์บอกว่านำของเหลว 3 ชนิด ซึ่งมีความหนาแน่น 800 900 และ 1,100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร มาใส่ในหลอดรูปตัว U นะคะ ดังรูป โดยที่ของเหลวทั้ง 3 ชนิดแยกตัวกันอยู่เป็นชั้นๆ โดยไม่ผสมกัน โจทย์บอกว่าของเหลวที่มีความหนาแน่น 1,100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ที่ส่วนล่างสุดของหลอดรูปตัว U ก็คือตัวตรงนี้นะคะ มีความหนาแน่นเท่ากับ 1,100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ และผิวของเหลวในหลอดทั้งสองด้านอยู่ในระดับเดียวกัน หมายถึงตรงนี้นะคะ จุดบนสุด ถ้าระยะ B เท่ากับ 12 เซนติเมตรนะคะ ก็คือระยะนี้ คือ 12 เซนติเมตร จงหาระยะ A นะคะ ระยะนี้ ว่ามีค่าเท่ากับกี่เซนติเมตร ถ้าพิจารณาที่รูปนะคะ ที่ระดับตรงนี้ระดับเดียวกัน ถ้าระยะนี้คือ 12 เซนติเมตร ระยะนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ 12 ลบ A นั่นเอง โดยที่จากรูปนะคะ พิจารณาจากรูปแล้วนะคะ ระยะ A เนี่ยยังไงก็ต้องน้อยกว่า 12 เซนติเมตร จริงไหม ต้องน้อยกว่า 12 เซนติเมตรนะ ขณะนี้นะคะเรายังไม่รู้ว่า A กับ B เนี่ยความหนาแน่นเท่ากับเท่าไหร่กันแน่นะคะ โจทย์บอกว่ามี 800 กับ 900 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณากันตามรูปสมการนะคะ สำหรับวิธีคิดโจทย์ข้อนี้นะคะ เราจะใช้ concept ที่ว่าที่ระดับความสูงเดียวกัน ความดันจะมีค่าเท่ากัน ความดันจะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นถ้าครูกำหนดจุดขึ้นมานะคะในรูปภาพ โดยที่ให้จุดนี้นะคะเป็นจุด A จุดนี้นะคะเป็นจุด B A กับ B อยู่ที่ระดับความสูงเดียวกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์นะคะ ครูขอกำหนดความหนาแน่นของ A กับ B ไว้ก่อนนะคะ โดยที่ครูจะกำหนดให้ของเหลวฝั่งซ้ายนี้นะคะ มีความหนาแน่นเป็นโล1ละกัน ส่วนของเหลวฝั่งขวานะคะ ครูกำหนดให้มีความหนาแน่นเป็นโล2นะคะสำหรับวิธีคิดนะคะ ที่ระดับความสูงเดียวกัน ความดันจะเท่ากัน ที่จุด A กับ B กำหนดให้อยู่ในระดับความสูงเดียวกัน ดังนั้นเราก็จะเขียนได้ว่า ความดันที่ A จะมีค่าเท่ากับความดันที่จุด B ที่ A นะคะก็ประกอบไปด้วยความดันบรรยากาศ P0 อันนี้ก็คือความดันบรรยากาศ บวกกับความดันเกจนะคะ ความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวที่กดทับลงที่จุด A นะคะ หาได้จากสูตรโล G แล้วก็ระยะความสูงของของเหลวนะคะ ของเหลวเราครูกำหนดให้เป็นความหนาแน่นโล1นะคะ ก็จะเป็นโล1 G แล้วก็ความสูงของลำของเหลวนะคะ ก็คือ 12 เซนติเมตร เท่ากับด้านขวานะคะ จุด B มีความดันบรรยากาศ P0 บวกกับความดันเกจนะคะ ก็คือความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลวที่กดทับลงมานะคะ อันได้แก่ของเหลวความหนาแน่นโล2ก็กดลงมาที่จุด B นะคะ ก็จะเป็นความหนาแน่นโล2คูณค่า G แล้วก็คูณกับระยะ A จริงไหม สูตรของความดันเกจก็คือโล GH นะคะ พจน์นี้จะเป็นความดันเกจ เป็นความดันเนื่องจากน้ำหนักของของเหลว น้ำหนักของของเหลวที่กดทับลงที่จุดนั้นๆนะคะ ต่อไปบวกกับ ที่จุด B นะคะ ก็จะมีของเหลวที่มีความหนาแน่น 1,100 เนี่ยกดทับลงมาตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า ของเหลวความหนาแน่น 1,100 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณค่า G แล้วก็คูณกับความสูงนะคะ ของลำของเหลวที่กดลงมา คือระยะ 12 ลบ A นั่นเอง พจน์นี้ก็จะเป็นความดันเกจเหมือนกัน ความดันเนื่องจากน้ำหนักนะคะ ของของเหลว ส่วน P0 ก็คือความดันบรรยากาศนะคะ การแก้สมการด้านซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวา เราก็เอาความดันบรรยากาศมาย้ายข้างสมการลบกันนะคะ ก็ความดันบรรยากาศก็หายไปนะคะ ส่วนลำดับต่อมานะคะ เราหาร G ตลอดสมการนะคะ หาร G ตลอดสมการ เราก็สามารถตัด G นี่ตัด G ได้ เพราะว่ามี G อยู่ทุกพจน์ ต่อไป ตัวแปรที่เหลือนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าโล1คูณ12 จะมีค่าเท่ากับโล2คูณกับ A บวกกับ 1,100 คูณกับระยะ 12 ลบ A ทีนี้ล่ะ โล1กับโล2เราควรจะแทนเป็นตัวเลขเท่าไหร่ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าโล1โล2มีค่าเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เราจะทำการสมมุติทั้งสองเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เลย โอเค สมการนี้นะคะ โจทย์ไม่ได้บอกโล1โล2โจทย์ไม่ได้บอกว่าของเหลว A กับ B เนี่ยความหนาแน่นเป็นเท่าไหร่นะคะ ดังนั้น เราจะมาทำการ ลองคำนวณ2สถานการณ์ เปรียบเทียบกัน ดูว่าอันไหนน่าจะ สมเหตุสมผลมากกว่ากันนะคะ โดยที่เราลองสมมุติว่าถ้า ความหนาแน่นโล1เนี่ยเป็น900กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ต่อ ลูกบาศก์เมตร แล้วก็ โล2มีความหนาแน่นเป็น800กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็จะเขียนได้ว่า เอาไปแทนในสมการที่มีเครื่องหมายดอกจันนี้เลยนะคะ เวลาแทนค่าโล1ก็คือ900คูณกับ12มีค่าเท่ากับความหนาแน่นโล2คือ800คูณกับระยะ A บวกกับ 1,100 คูณกับ12ลบ A ตอนนี้เหลือแค่ตัวแปร A ตัวเดียวนะคะ เราลองแก้สมการหา A ดูนะคะ ว่า A เนี่ยจะน้อยกว่า12เซนติเมตรหรือไม่นะคะ โอเค เราทำการแก้สมการโดยการหารร้อยตลอดสมการนะคะ พอหารร้อยตลอดสมการเนี่ยศูนย์มันก็จะหายไป2ตัว ลำดับต่อไปก็จะเหลือแค่9คูณกับ12เท่ากับ 8a บวก 8a บวก 11คูณกับ12ลบ a นะคะ ทีนี้เราก็นำ11คูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ คูณกันเลยได้108ก็จะเป็น 8a บวกกับ11คูณ12นะคะ ได้132ลบกับ 11a นะคะ ต่อไป108ลบ132มีค่าเท่ากับ 8a ลบ 11a ก็จะได้เป็นลบ24เท่ากับ ลบ 3a ดังนั้น a ก็จะมีค่าเท่ากับ8เซนติเมตรนั่นเอง เราได้ a มา8เซนติเมตรนะคะ แล้วเราจะทำการเปรียบเทียบ เอาจริงๆ8เนี่ยก็คือถือว่าตรงตามเงื่อนไขแล้วนะ ระยะ a ในรูปเนี่ยมีค่าเท่ากับ ระยะ A ในรูปก็จะมีค่าเท่ากับ 8 เซนติเมตรนั่นเอง เราสามารถตอบได้แล้วนะ แต่ว่าเพื่อ แสดงให้นักเรียนเห็นนะคะว่า มันน่าจะเป็นคำตอบนี้แหละ 8 เซนติเมตรนะคะ เปรียบเทียบกับ ถ้าเราสมมุติว่า ความหนาแน่นโล 1 เป็น 800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วก็ให้ โล 2 เป็น 900 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าเราสลับแบบนี้ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกโล 1 กับโล 2 มาค่ะ เราก็เลยจะต้อง ลองแทนดูว่าโล 1 โล 2 เนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไรนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะแทนโล 1 เป็น 800 นะคะ เราก็ไปแทนในสมการที่มีเครื่องหมายดอกจันเลย 800 คูณกับ 12 เท่ากับ โล 2 คือ 900 คูณกับ A บวกกับ 1,100 คูณกับ 12 ลบ A ลำดับต่อไปนะคะ หารร้อยตลอดสมการ เลข 0 หายไป 2 ตัว ก็จะได้เป็น 8 คูณกับ 12 เท่ากับ 9a บวก 11 คูณกับ 12 ลบ a ก็จะได้ว่า 96 เท่ากับ 9a บวก 132 ลบ 11a 96 ลบ 132 เท่ากับ 9a ลบ 11a ก็จะได้เป็นลบ 36 เท่ากับ ลบ 2a ดังนั้น a จะออกมาเป็น 18 เซนติเมตร ซึ่งถ้า a เป็น 18 เซนติเมตรเนี่ย มันก็จะ ไม่สอดคล้องกับ รูปภาพนะคะ จะเห็นว่า a เนี่ย มันมากกว่า 12 เซนติเมตร a ตรงเนี้ย คำนวณได้มากกว่า 12 เซนติเมตร ซึ่ง จะเป็นไป ไม่ได้นะคะ เพราะว่าระยะ a เนี่ยจะต้องน้อยกว่า 12 เซนติเมตรนะคะ ถึงจะสอดคล้องกับรูปภาพที่เขากำหนดมา ดังนั้นคำตอบนะคะสำหรับข้อนี้ เราก็จะเลือกตอบว่าระยะ a ก็คือ 8 เซนติเมตรนั่นเอง ถ้าเรามาดูที่ตัวเลือกนะคะ สรุปแล้วระยะ A ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 เซนติเมตรนั่นเอง เราตอบข้อ C นะคะ ข้อนี้ 2.5 คะแนน